ครูนะบางทีไม่เข้าใจนะ <laughs> เคยบางทีนั่งฟังเว้ยคนบางคนเนี่ยเนี่ยไปเจอเพื่อนมา เศร้าเลยอะเพื่อนกดดันเพื่อนเปรียบเทียบเพื่อนดูถูก
อืม
แล้วเอาไว้ทำไม
คำ เออ งงไหม
เคยไปบ่นอย่างนี้ให้เพื่อนแล้วเพื่อนถามคำมาคำเดียวว่าแล้วทำไมไม่เลิกคบก็เออว่ะ
เคยเป็นไหม
<laughs> แล้วบ่นเป็นสิบรอบจนเพื่อนแบบทำไมไม่เลิกคบ
ใช่ไหม ใช่เนี่ยครูเคยเจอเขาก็บ่นเรื่องคนคนนี้ทุกรอบที่เจอแล้วครูก็ถามว่าครูถามคำถามเดียวอะไรที่เรายังอยู่กับเขาเหรอสุดท้ายพอย้อนกลับไปนะเกิดจากอะไรรู้ป่ะ
อืม
ลึกๆขาดการยอมรับตัวเอง
อืม
และรักตัวเองอย่างแท้จริง
อืม
จึงรู้สึกว่ากำขี้ดีกว่ากำตด
ใครก็ได้เอาไว้ก่อน
ซึ่งถามครูนะจริงเหรอคำนี้กำขี้ดีกว่ากำตดอะจริงเหรอ
อืม ใช่หลายคนหลายคนคิดอย่างนี้คิดในเรื่องของการว่าแล้วมันจะมองหาที่ไหนมันมีจริงเหรอผมก็เคยเชื่ออย่างนั้นนะ
กำ เงาะก็เคยครูก็เคย
เคยในอดีตเคยมีความเชื่อแบบนี้แต่ทั้งหมดเนี่ยความเชื่อนี้จะเปลี่ยนได้ถ้าเราเปลี่ยนใจเราได้
ใช่คือถ้าเรารู้จักตัวเราเองอ่ะเราจะใช้ชีวิตแบบ
ใช่
autopilot ของเราไปเลยอ่ะถ้าเราไม่เคยกาง
อืม
pattern ออกมาแล้วเห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างครูเงี้ยไม่เคยเชื่อว่าจะมีคู่ครองที่ดีได้ย้อนไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเงี้ยครูไปเจอดีเจพี่อ้อยอย่างเงี้ย เป็นรุ่นพี่เขาก็ถามครูบอกว่าเออเงาะแบบความรักเป็นไงมั่งแล้วครูก็ตอบแบบโอ๊ยผู้ชายมันก็เร็วๆงั้นแหละพี่อะไรเงี้ย เออเงาะตอบแบบนั้นจริงๆพี่อ้อยเขาบอกว่าเฮ้ยแบบ
สะเทือน
เอ้ยผู้ชายดีๆก็มีครูตอบต่อไปว่าไอ้ดีๆมันก็คงไม่ตกถึงหนูหรอกพี่
อือหือ
เห็นไหมคะ สิ่งเนี้ยมันเกิดจากเราอะ เชื่อต่อโลกผิดคือเชื่อว่าผู้ชายมีแต่เร็วๆรวมถึงเชื่อต่อตัวเองผิดด้วยว่าเราอะไร้ค่าขนาดไหนที่ไม่คู่ควรกับของดีๆอะ
อืม
เออแล้วพอวันที่เราแบบเปลี่ยนมุมมองตรงนี้ได้อะโหเราได้ผู้ชายดีๆกัลยาณมิตร
อ่า
มาอยู่เคียงข้างมาคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยถ้าครูย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วแล้วไปบอกตัวเองว่าเฮ้ยมันจะมีนะ ไอ้คนคนนั้นมันคงหัวเราะว่าเพ้อหรือเปล่าแกอะไรเงี้ยเออ
อืม
ทุกอย่างในโลกมันดูเป็นไปไม่ได้เมื่อเราไม่เชื่อว่ามันเป็นไปได้แค่นั้นเลยเว้ย
อืม จริง
อืม